สวัสดีครับ กรณีที่เปิดแอร์แล้วครับมี เบอร์1เบอร์2เบอร์3เบอร์4นะครับมีบางเบอร์ไม่ทำงานมอเตอร์พัดลมแอร์ไม่หมุนนะครับ มีบางเบอร์พัดลมแอร์ไม่หมุนเบอร์ไม่ทำงานนะครับ เบอร์1หมุนเบอร์2หมุนเบอร์3ไม่หมุนเบอร์4ไม่หมุนอะไรพวกนี้นะครับ ให้มาดูที่ ตัว รีซีสแตนท์ นะครับ รีซีสแตนท์ ตัวนี้ครับที่คือปัญหา วิธีและแนวทางนะครับ คือตัวนี้นะครับ จากคลิปที่แล้วที่บอกไป ตัวนี้เคยขาดนะครับของผมเคยขาดแล้วก็ได้ใช้หัวแรงนะครับ หัวแรงเชื่อม ระหว่างรอยต่อที่ขาดนะครับ วันนี้จะถอดมาให้ดูนะครับ หลังจากเชื่อมแล้วใช้มา นานแล้วนะครับประมาณ5 ปี ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับตอนนี้ก็สั่งซื้อมาแต่ยังไม่ถึงครับเพื่อมาสำรองไว้หรือว่าเปลี่ยนเลยนะครับ ถ้าเป็นของแท้ก็ประมาณ 400-500 บาทนะครับของศูนย์ ของเทียมก็อยู่ที่200 กว่าบาทนะครับ วันนี้ถอดให้ดู บีบสายบีบนะครับตัวสีเหลืองๆนี่ครับบีบ เพื่อปลดสายไฟ นี่ครับบีบเสร็จ ขั้วสายไฟก็จะหลุดออกมาจากนั้นก็ใช้ไขควงนะครับ อันนี้จะให้ดูนะครับว่า ทำการ ซ่อมชั่วคราวหรือว่า เพื่อใช้งานต่อยังไงครับเวลาเกิดมันขาดขึ้นมา นี่ครับ ก็ ไขควงตัวเดียวครับ ไขควงแฉก ออกมาเรียบร้อย มันมี2ตัวนะครับ ก็ไขควงตัวสั้นนะครับ หรือว่าถ้ามีข้อต่ออ่อนก็ ใช้ได้นะครับ น็อต2ตัวแค่นั้นเองครับมันก็จะหลุดออกมา มาดูครับว่า ตัวนี้ผ่านการใช้งาน ขาดมาเหมือนกันนะครับ ได้ทำการซ่อมไว้นี่ครับ10 ปี 5 ปีแล้วนะครับ มันขาด กว่าจะออกได้ นี่ครับ มันมีรอยขาดอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ได้ใช้ สายไฟ เส้นเล็กๆนะครับ นี่ครับ มันมีรอยขาดอยู่ตรงนี้ จึงทำให้เบอร์ 2หรือเบอร์3เนี่ยไม่หมุนนะครับ ที่มันไม่หมุนช้าหมุนเร็วก็อยู่ที่ตัวนี้ครับ มันจะมีความโค้งขึ้นมานะครับ ยิ่งโค้งมาก ทางเดินของไฟก็มากทำให้ลมมัน ช้าเร็วตามสเต็ปที่เขาตั้งไว้นะครับ อันนี้คือ เชื่อมไว้5 ปีแล้วนะครับ นี่ครับ รอยต่อที่ขาด มันขาดตรงนี้เองครับคุณผู้ชมครับ ก็ใช้หัวแรงเชื่อมไว้ ความจริงก็ไม่มีอะไรนะครับ รอยขยักขยักไปขยักมาขยักไปขยักมายิ่งขยักมาก มอเตอร์เราก็จะหมุนช้าเหมือนเบอร์1นะครับ ขยักน้อยก็เป็นเบอร์2ขยัก มีแค่นี้เองครับรีซีสแตนท์ เบอร์1เบอร์2เบอร์3เบอร์4นะครับ ข้างหลังก็ไม่มีอะไรนี่เป็นของแท้ศูนย์นะครับ นี่ครับ อันนี้แท้ศูนย์นะครับ ก็ วิธีการแก้ปัญหาเบื้องต้นถ้ามันขาดนะครับ ใช้ มีดคัตเตอร์กรีดกรีดกรีดนะครับแล้วก็ เชื่อมต่อรอยที่ขาด นี่ครับ เชื่อมต่อรอยที่ขาด โดยใช้สายไฟอาจจะเป็นสายไฟที่ ดีๆหน่อยนะครับ นี่ครับ ขาดที่ช่วงนี้ช่วงเดียวตอนนั้นก็ไม่มีปัญหาครับ วิธีการแก้ปัญหา ก็ใช้มา5 ปีแล้วนะครับ ก็ยังใช้ได้ดี ไม่มีปัญหาครับเบอร์1เบอร์2เบอร์3ไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลยนะครับ ตั้ง400 กว่าบาท นี่ของแท้ศูนย์นะครับ ใช้งานมา10 กว่าปี ซ่อมใช้มาแล้วก็ หลังจาก ซ่อมใช้มา5 ปีแล้วนะครับก็ยังไม่ได้เปลี่ยน ตอนนี้สั่งอะไรมาตัวหนึ่งครับเดี๋ยวจะให้ดูเทียบให้ดูว่าของ แท้กับของเทียมเป็นยังไงตอนนี้ของยังไม่มาไม่ถึง ตอนนั้นก็ไม่มีอะไรนะครับ ดีที่แตนตัวนี้ สังเกตแต่ว่าแต่ละเบอร์ มันขยักไม่เท่ากัน นะครับ ซ่อมเสร็จแล้วปะเสร็จแล้ว นี่ครับ ใช้มา5 ปีไม่มีปัญหานะครับจากนั้นก็นำมา ใส่ไว้ที่เดิม resistance จบ ขันน็อต เสียบปลั๊กแค่นั้นเองครับ ขันน็อตเสร็จประกอบเสร็จก็เสียบสายเข้าไปแค่นั้นเองครับ รีซีสแตนท์ถอดง่ายจำเองไม่ยาก ถ้าเข้าศูนย์ก็ตัวหนึ่ง500 400 500นะครับค่าแรงอีกไม่คิด อันนี้ทำเอง เชื่อมเองถอดเองถ้ามีอะไรก็ถอดเองเปลี่ยนเองไม่ยากครับ ขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามครับผม เสร็จ เรียบร้อยครับ